ผมไปค้างที่วัดกับอาสาเป็นคืนแรก แต่มันดันเป็นคืนเดียวที่ผมได้ยินเสียงสวดมนต์จากศาลาที่ไม่มีใครใช้มานานกว่าสิบปีครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณคิม และเรื่องมันเกิดขึ้นประมาณปีก่อนนั่นเองครับ ตอนนั้นคุณคิมเพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆ และยังไม่มีงานทำ อาของคุณคิมเป็นคนวัดแถวจังหวัดลพบุรีครับ ท่านชวนผมไปอยู่เป็นเพื่อน เพราะวัดช่วงนั้นค่อนข้างที่จะเงียบ แถมยังมีข่าวลือที่เกี่ยวกับผีบ่อยๆด้วย จนพระบางรูปไม่กล้านอนคนเดียวในกุฏิครับ คุณคิมเองก็ไม่ใช่คนที่กลัวผีซะด้วย แถมตอนนั้นยังคิดว่าอยู่วัดน่าจะสบายกว่าด้วยซ้ำ อาของคุณคิมนะครับก็เลยบอกว่า ให้คุณคิมไปนอนที่กุฏิหลังเล็กหลังหนึ่งที่มันติดกับศาลาเก่า ซึ่งเป็นศาลาที่เลิกใช้มานานแล้วครับ ท่านเล่าว่า สมัยก่อนมีพระเณรสวดมนต์กันที่นั่น แต่หลังจากที่มีเณรคนหนึ่งผูกคอตายในขณะที่สวดมนต์คนเดียวกลางคืนที่ศาลานั้น หลังจากนั้นศาลาก็ไม่ได้ถูกเปิดให้ใช้งานอีกเลยครับ คุณคิมฟังแล้วก็เฉยๆครับ เพราะคิดว่าก็แค่เรื่องเล่าไม่เห็นต้องซีเรียสอะไร คืนแรกครับทุกอย่างปกติ คุณคิมนอนที่กุฏิหลังเล็กตามที่คุณอาได้บอก มีไฟครับ มีพัดลม ถึงจะเก่าแต่ก็ใช้ได้ จนประมาณสักห้าทุ่มได้ครับ อยู่ดีๆคุณคิมได้ยินเสียงสวดมนต์ครับ แต่มันไม่ใช่บทพาหุงหรืออะไรที่เราฟังกันตามปกติครับ มันเป็นเสียงสวดมนต์ที่แบบเร็วๆมากๆครับ และเสียงต่ำ เหมือนเสียงผู้ชายหลายๆคนครับ สวดพร้อมๆกัน ดังมาจากศาลาหลังเก่าที่อยู่ข้างๆ คุณคิมลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างส่องไปดูครับ เพราะคิดว่าพระมาสวดมนต์อะไรกันเวลานี้เนี่ยมันมืดอยู่แล้วนะ แต่ในศาลาครับมืดสนิทไม่มีแม้แต่ไฟส่อง คุณคิมเลยหยิบไฟฉายออกมาและเดินไปที่ศาลานั้น เพราะคิดว่าอาจจะมีใครบางคนแอบเข้ามาในวัดก็ได้ แต่พอเดินไปถึงแล้วนะครับศาลากลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยฮะ ไม่มีเทียน ไม่มีกลิ่นธูป ไม่มีร่องรอยของอะไรทั้งสิ้น คุณคิมเดินกลับมานอนต่อ แต่ในใจก็รู้สึกแปลกๆ ตอนนั้นน่าจะประมาณสักตีหนึ่งได้ คุณคิมสะดุ้งตื่นอีกรอบครับ คราวนี้ไม่ได้ยินแค่เสียงสวดเท่านั้นนะ แต่ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าด้วยครับ ผ่านกุฏิ คุณคิมนิ่งและฟังอยู่สักครู่ แล้วเสียงนั้นมันก็หายไป จนรุ่งเช้าครับ คุณคิมไปถามกับคุณอาครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมื่อวานเมื่อคืนผมถึงได้ยินเสียงสวดมนต์ในศาลานั้นคุณอาก็เลยบอกกันตามตรงว่าศาลานั้นไม่มีใครใช้มาหลักสิบปีได้แล้วเขาไม่ใช้กันตั้งแต่ตอนที่เณรคนนั้นตายไปเล่าให้ฟังแล้วนี่เมื่อวานคุณคิมก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรมากครับก็เรื่องเล่าแหละอะไรกันนักหนากับเรื่องเรื่องเดียวแนวแนวนั้นครับจนคืนที่สองครับทุกอย่างมันก็สงบดีแต่มันเกิดเรื่องหลังเที่ยงคืนนั่นเองครับเพราะว่าไฟในกุฏิดับเฉยเลยคุณคิมก็เลยต้องเดินออกไปดูเบเกอร์แต่มันปกติครับไม่มีไฟอะไรที่มันตกลงมาเลยไม่มีอะไรหลุดด้วยแล้วในขณะที่กำลังกลับเข้าไปในห้องดันเห็นแสงไฟสีส้มครับจากศาลาหลังเก่ามันเหมือนกับคล้ายๆเป็นเทียนก็ได้คุณคิมเลยหยิบไฟฉายแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆอีกหนึ่งครั้งสิ่งที่เห็นคือเณรเด็กผู้ชายยืนอยู่ที่กลางศาลาครับหันหลังให้กับคุณคิมไม่ขยับแม้แต่น้อยคุณคิมยืนนิ่งๆสักประมาณสิบวิได้ครับแล้วเณรที่ยืนอยู่ตรงนั้นครับหันหน้ามาเปื้อนเลือดดวงตาดำสนิทคุณคิมแทบช็อกนะครับและวิ่งไปที่กุฏิของตนเองจากนั้นล็อกประตูทันทีนั่งนิ่งทั้งคืนไม่กล้าหลับจนรุ่งสางครับในตอนเช้าคุณคิมตัดสินใจที่จะเก็บของกลับบ้านแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีในตอนแรกนะครับแต่ถ้าเป็นใครเจอเหตุการณ์นั้นไปผมก็เชื่อเพ่นป่าลาบแต่ก่อนที่คุณคิมจะเก็บของทั้งหมดกลับบ้านครับคุณอาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมและท่านได้ชี้ไปที่พื้นไม้ตรงกลางศาลาจากนั้นพูดว่าตรงนั้นแหละที่เณรคนนั้นผูกคอตายคุณคิมก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะเมื่อวานมันเป็นจุดจุดเดียวกันกับที่คุณคิมได้เจอคือกลางศาลานั่นเองและก็เห็นว่าสีไม้ตรงนั้นพื้นมันแตกต่างจากที่อื่นมันเหมือนกับว่ามีอะไรซึมๆเป็นรอยถาวรตรงนั้นด้วยครับแต่ก่อนที่จะกลับคุณอาก็เลยบอกว่างั้นเอาพวงมาลัยไปวางที่ตรงนั้นจากนั้นจุดธูปสามดอกและทำตามที่บอกซะก็คือสวดมนต์หรือพูดอะไรไปต่างๆครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแต่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้คุณคิมจะไม่เห็นเณรคนนั้นก็ตามมันไม่ได้หมายความว่าคุณคิมจะลืมเสียงสวดที่เคยได้ยินนะครับมันคนละเรื่อง